สวัสดีครับผมหนุ่มหน้ามนคนสะเรนนะครับคลิปนี้อ่าหนุ่มหน้ามนอยู่กับพี่บุญรอดนะครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผม
พอดีหนุ่มหน้ามนอ่าเคยเข้ามาดูวัวของพี่บุญรอดครับแกมี วัวแม่พันธุ์นะครับที่จ่ายลูกมาเนี่ยพันธุกรรมเนี่ยถือว่า ดีมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นพี่บุญรอดนะครับ เดี๋ยวให้พี่บุญรอดพาไปดูวัว ตัวแม่พันธุ์ที่จ่ายลูกมาแต่ละตัวมีแต่ดีๆเลยครับอ่ะ
ครับผม
ตอนนี้มีอยู่กี่ตัวนะครับพี่วัวนะครับ
ตอนนี้มีอยู่เจ็ดตัว
เจ็ดตัว
ครับ เจ็ดแปดเก้าตัวแหละเพิ่งปล่อยไปไปเพิ่งปล่อยไปเดือนที่แล้วสองตัว
เป็นลูกลูกผสมชาโลเล่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็น
ปล่อยไปเท่าไหร่ครับพี่สูงไหมครับ
เอ่อตัว อายุก็ประมาณเพิ่งจะเพิ่งจะปีหนึ่งก็ปล่อยไป หกหมื่นห้าครับ
เป็น
ตัวหนึ่ง
ตัวเมียใช่ไหมครับ
ครับตัวเมีย เป็นลูกของแม่นี้เป็นน้องน้องสาวเจ้าบัวขาวที่เป็นพ่อพันธุ์นะครับ
ครับ หกหมื่นห้าราคาก็ดีเนาะพี่เนาะ
คือ ครับผมก็
ช่วงนี้นะครับ
ตัวนั้นจะ
ขนาดขนาดวัวลงนะครับช่วงนี้
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าขายไปเป็นในส่วนของแม่แม่พันธุ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเขามามาขอแบ่งปันเพื่อที่จะไปขยายเป็นแม่บล็อกอะครับ
อ่าครับโอเค
เพราะว่าเขาเห็นสายพันธุ์เรามันออกมาให้ลูกสวย
ครับ
ครับตัวนี้จะเป็น แม่หลักเลย
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ตอนนี้เขาจะผอมนิดนึงเพราะว่า หญ้าไม่ค่อยถึงไม่ค่อยมีหญ้ากิน
ครับ
แล้วก็บวกกับลูกเขากำลังรีดนม
ครับเดี๋ยวพี่บุญรอดเดิน ไปทางนั้นนะครับ
ครับ
เนี่ยครับแม่วัวตัว สีขาวตัวนี้นะครับ
ครับ
ที่หนุ่มน้ำมนต์บอกว่าจ่ายลูกนะครับพันธุกรรมที่จ่ายออกมาดีมากๆครับตัวนี้
ลูกออกมาเจ้าบัวขาวก็ตันตันกว่าแล้ว <laughs> ใช่ครับ
ตัวผู้ใช่ไหมครับพี่
ที่ที่ทำเป็น
นะครับ
วัวพ่อพันธุ์ด้วย
อ่าตัวนี้นะครับจ่ายลูกออกมาเป็น พ่อพันธุ์ได้เลยนะครับ
ครับ
ตัวนี้ซื้อซื้อมานานยังครับพี่ตัวนี้
น่าจะประมาณสี่ห้าปีแล้วครับ
สี่ห้าปีใช่ไหมครับเขามีลูกแล้วกี่ตัวครับวัวตัวนี้
ครับผม เอ่อ ตอนนี้ก็เข้าตัวที่สี่ครับตัวที่สี่ในในตัวที่สี่คือตัว ตัวเล็กนะครับ ตัวที่ห้าอยู่ในท้องครับว่าตัวที่ห้าผมผสม ที วาย ศูนย์เก้าหก ไป ลอง ลองดู เพราะว่าเขาใจวัวมันก็ เริ่มพอ
ครับ
ครับ ก็เลยรอบนี้ลองใส่บามัน
เขาก็ตื่น
เขาเขาจะไปตาม
เอาไปนั่งก็ได้ครับพี่ พี่บุญรอดแกก็ปล่อยให้แทะเล็มนะครับ ช่วงนี้ ไม่ได้ทำนานะครับ เสร็จหน้านาแล้ว นี่แม่ขาวตัวนี้นะครับ พี่วัวตัวนี้มันเป็นเป็น ถ้าจะเรียกเนี่ยเรียกเรียกเป็นอะไรครับ
เป็น
ลูกผสมอะไรครับตัวนี้
เพราะว่าน่าจะ ไทยใหญ่หรือเปล่าครับ
มันจะออกออกไทยใหญ่นะครับตัวนี้
ปลา ครับปลามันลูกผสมน่าจะไทยใหญ่แหละ
ครับ แต่น่าจะมีเชื้อเล่บ้างนะ
ครับเล่เล่ไม่เยอะครับ
อาจจะ อ่าเล่ไม่เยอะนะครับ
เล่นิดเดียว
ครับ นี่ครับตัวนี้ เป็นวัวกระดูกโครงสร้างดีครับ แต่ว่าเป็นวัวไม่ใหญ่มากครับตัวนี้ เป็นวัวไซส์กลางๆ กระดูกโครงสร้างดี เหลี่ยมตัวก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูแม่ก่อนนะครับ ค่อยไปดูลูก ดูบั้นท้าย เครื่องไม่ชมพูนะครับตัวนี้
โอ้เป็นเครื่องดำ
เครื่องดำ นมสีเต้าใช่ไหมครับพี่
ครับผมสีเทา
นมสีเต้าอ่ะ เป็นวัวประมาณนี้ นะครับ จมูกสีเทาใช่ไหมครับ
ครับผม
จมูกสีเทา แต่มีเชื้อเล่นะครับตัวนี้ นี่ หนุ่มน้ำมนต์ให้ดูเหลี่ยมตัว ดูโครงสร้าง ช่วงนี้ก็จะผอมนิดนึงเนาะพี่
ครับผม ช่วงนี้เขาหญ้าเขาไม่ค่อย ไม่ค่อยได้กินเต็มที่ครับ
ครับ
กินแค่ช่วงเย็นนิดเดียว จะตัดแพงโคล่าให้คนละหน่อยพอประทังชีวิต
สูงประมาณเท่าไหร่ครับพี่ ตัวนี้
แม่นี้แหละครับ
ครับ
น่าจะประมาณร้อยห้าสิบกว่า
อ่าร้อยห้าสิบได้นะครับ
ครับ
แม่พันธุ์ตัวนี้ ทีนี้เอ่อถามพี่บุญรอดหน่อย
ครับผม
พี่ว่ามันวัวตัวนี้มันมี ลักษณะเด่นในตรงไหนถึงจ่ายลูกได้แต่ละตัวมีแต่สวยๆเลยครับ
ผมว่าโครงสร้างเขาครับ
โครงสร้างใช่ไหมครับ
ครับผมโครงสร้างคือโครงสร้างเขาจะเป็นวัวที่กระดูกใหญ่ กระดูกใหญ่แล้วก็ เออแข้งขาเขาดีอะครับตอนนี้เขาเขาอยากจะผอมนิดนึงมันก็เลยดูไม่ค่อยอันนี้อะไร ตอนที่เขาช่วงที่มีช่วงหน้าฝนนะครับดูเขาจะแข้งขาเขาจะสวยมากใหญ่มาก
ก็คือตอนนี้ยังไม่เต็มวัวเนาะยังไม่เต็มโครงใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ ก็ก็ต้องให้เขาท้องได้ประมาณสัก สองสามเดือนก่อนครับแล้วเขาก็จะเขาจะอ้วนขึ้นมาอีกแล้วก็เขาจะน่าดู ว่าตอนนี้เขาเพิ่งเพิ่งผสมไปได้สองเดือนเขากำลังกำลังจะเริ่มเปลี่ยนสีขึ้นมาแล้ว พอเจอเจอลูกตัวเล็กเนี่ยครับเขาจะเป็นวัวที่กินนมเก่งมาก
ยังรีดอยู่ใช่ไหมครับตัวนี้
ครับ <laughs> รีดนมมากเลย เขาก็เลยลงตัวลงตัวเยอะครับ
นะครับพี่บุญรอดบอกว่า อ่าแม่วัวตัวนี้นะครับ มีข้อดีตรงกระดูกโครงสร้าง
ครับ
แล้วก็ ผมว่าในส่วนของน้ำนมด้วยพี่นะ
ใช่ครับน้ำนมเขาดีครับ
น้ำนม น้ำนมดีใช่ไหมครับ
ครับ ครับใช่ใช่
เพราะว่าวัวบางตัวตอน จ่ายลูกตอนคลอดลูกมานะครับ ลูกอาจจะสวยแต่ว่าในการ
ใช่
อ่าพันธุกรรมที่ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะไม่ค่อยโตอาจจะแคระแกนเนาะพี่แต่ว่าตัวนี้ส่งลูกได้ดี
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
น้ำนมหวานนะครับ
น้ำนมน้ำนมเขาดีครับ
อ่า น้ำนมหวานน้ำนมดีนะครับ ที่หนุ่มหน้ามนสังเกตดู นะครับ น้ำนมเขาดีในการเลี้ยงลูกเขาก็ จะโตเร็วใช่ไหมครับพี่โตเร็วได้กระดูกโครงสร้าง
ครับผมใช่ ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวหนุ่มหน้ามนจะพามาดูลูกนะครับ
อ่า
อันนี้ลูกเขาใช่ไหมครับพี่ตัวเนี้ยครับ
ครับผมลูก
ตัวนี้เป็นลูกผสมชาโรเล่เพศเมีย
ใช่ครับ
อายุกี่เดือนแล้วครับตัวนี้
ตอนนี้เจ็ดเดือนครับ
อายุเจ็ดเดือนครับ ดูมาขนาดนี้ครับ
<laughs>
เป็นลูกตัวไหนครับพี่
เป็นลูกของเจ้าบูมเจ้าเบลบูมเบลอะครับ
ลูกของบูมเบลใช่ไหมครับ
ครับผม
เป็นพ่อพันธุ์ชาโรเล่เลือดร้อย
ครับผม
นะครับ สวยเหมือนที่ หนุ่มหน้ามนบอกไหมครับลูกอ่า
ออกมา ทุกอย่างเลยครับ <laughs> สีชมพู
เล่เลยนะครับ ตัวนี้ อายุเจ็ดเจ็ดเดือนกว่า
เต็มเปี้ย ครับ
เป็นวัวหัวโล้นธรรมชาติไหมครับพี่
ครับผมตัวนี้หัวโล้น แม่แม่เขาจะมีเขาครับแต่ถ้าเราผสมพ่อพันธุ์ที่หัวโล้นเขาก็จะโล้นตามพ่อเลย
อืมถ้างั้นแปลว่าเขาส่งลูกดีมากเลยนะครับพี่ตัวนี้
ใช่ครับ ลูกจะไม่มีเขา เว้นแต่ว่าเราจะผสมพ่อพันธุ์ที่มีเขาเขาก็จะออกมาเขาเลย
ครับ
อันนี้ผมลองใส่ ตัวหัวโล้นสองตัวเขาก็ออกมาหัวโล้นทั้งสองเลย
เนี่ยครับลูกตัวนี้เป็นลูกผสมชาโรเล่เพศเมียอายุเจ็ดเดือนกว่านะครับหัวโล้นธรรมชาติ อันนี้แม่กับลูกนะครับ <laughs> โอ้ส่งลูกดีมากครับตัวนี้ ดูแผ่นหลัง อ่า ดูโครงสร้างนะครับวัวเจ็ดเดือนกว่า หนาๆเลยครับตัวนี้
ผมผมจับให้เขาหย่านมอ่ะเขาก็เลยอยากจะ หลอดหลอดลงนิดนึง
อ่า
ก็ที่แรกเขากินนมอยู่
ครับ ชมพูครบเครื่องครับตาม อ่าลักษณะสายพันธุ์ของ ชาโรเล่ครับเนี่ยเครื่องชมพูนมโอ้ตัวนี้นม หนึ่งสองสามสี่
มี จะมีติ่งครับ มีติ่ง
อ๋อนมหกเนาะพี่
ครับหกติ่ง
ครับมีติ่ง
ไม่เป็นไรครับพอ
ครับแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับตัวนี้
ไม่ไม่ไม่ครับ ครับ
นะครับแม่กับลูก
อันนี้ลงมาในนี่ กุมภามานี่ก่อนลุกแล้ว
อันนี้แม่นะครับ
ดื้อ
นี่แม่ ตัวนี้ลูกสาว พี่บุญรอดมีราคาไหมครับตัวนี้เผื่อมีคนสนใจ
อ๋อคือไม่ได้ไม่ได้เปิดครับแต่ว่ามีมีคนที่สตึกอ่ะมีท่านลุง ลุงอ่ะแกมาจีบสองรอบแล้วที่แรกแกที่ที่แกมาเอาพี่สาวไปอ่ะ
แกให้เท่าไหร่แล้วครับพี่ตัวนี้
จะให้หกสิบห้าครับให้เท่าเท่ากันเลยแกบอก <laughs> ขอเหมาเลยบอกยังไงก็ขอให้ได้ครับ
ครับ ครับ นี่นะครับอ่าตัวนี้นะครับอายุเจ็ดเดือนกว่ามี อ่าคนมาให้ราคาหกสิบห้าคะแนนนะครับซื้อจริงนะครับไม่ได้เปิดราคาไว้ นะครับ ราคาในส่วนของ ลูกผสมชาโรเล่นะครับ ช่วงนี้ก็ ช่วงนี้วัวลงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น ในส่วนของแม่บล็อกหรือว่าแม่พันธุ์นะครับ ราคาก็ ถือว่าดีนะครับ เนี่ยครับยิ่งเจอตัวแบบนี้ด้วย
ไม่ได้ไปไหนลูกไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปไหน
ตื่นนะวัวตื่นครับตอนนี้
ถ้าถ้าเห็นเห็นมีมีคนมาอะไรมาเนี่ยก็จะ
พี่บุญรอดไม่มีไม่เคยมีคนมาขอซื้อแม่
มีครับ
มีใช่ไหมครับ
ครับผมมีมาจากทางละหารทราย เขาเขาเห็นผม พาพาลูกเขาไปผสมนั่นแหละเห็นเจ้าบัวขาวนั่นแหละ
ครับ
เขาก็เลย อยากอยากจะได้แม่เขาบอกอย่ามาเห็นอย่ามาดูแม่เหมือนที่พี่มานั่นแหละมาถึงเขาก็มามาขอเขาบอกว่าแบ่งปันให้ผมไป เป็นแม่บล็อกบ้างเหอะ ผมเลยว่าโอ้ไม่ได้หรอกวันนี้
แต่จ่ายจ่ายลูกสวยจริงๆครับตัวนี้
บอกว่าจะ ครับ ตอนตอนนั้นเขาเขามาให้ เก้าสิบห้าครับแม่มัน
ตัวแม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ว่าเขาไม่ผอมอย่างนี้นะเขา
ครับ
ช่วงที่เขากำลังท้องเจ้านี่แหละ แต่เขาจะตัวใหญ่สวย เขาบอกเก้าสิบผมให้เลยเก้าสิบห้าผมก็โอ้ไม่ได้หรอกวันนี้
<laughs> นี่นะครับพอพอก็พอได้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆหรือว่าเกษตรกรนะครับที่ เป็นมือใหม่นะครับได้ไป คัดสรรหรือว่า เลือกซื้อแม่พันธุ์ตัวดีๆนะครับ ถ้า ถ้าไปเจอแม่ลูกนะครับหนุ่มหน้าหน้ามนแนะนำให้ดูลูกนะครับดูการส่งลูกของวัวนะครับไม่จำเป็นต้องไปดูที่แม่ อ่าบางที แม่พันธุ์หรือว่าแม่วัวบางตัวนะครับ อ่าจ่ายลูกมาสวยก็จริงแต่ว่าในการ พัฒนาของลูกนะครับเพราะว่าวัวบางตัวเนี่ยน้ำนมไม่ดีก็ ส่งลูกต่อยอดไม่ได้นะครับเดี๋ยวให้พี่บุญรอดพาไปดู อ่าลูกของแม่ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนั้นจะเป็นพี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นตัวผู้เป็นพ่อทับอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ช่วงตอนนี้
เป็นพ่อพันธุ์
ไปเดี๋ยวให้พี่แกพาไปดูครับ
อยากออกอยากตามพี่เขาแม่เขาไปนี่แหละ
นี่นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ
เดี๋ยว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  เดี๋ยว เอ๊ะ ไม่ตื่น ยกขาขึ้น ยกขาขึ้นก่อน ยกขาขึ้น บัวขาวไม่เอาใช่ลูก นี่ ยกขาดี ตรงนี้
ตัวนี้เป็นลูกตัวแรกใช่ไหมใช่ไหมครับพี่บุญรอด
ครับผมลูกตัวแรกครับ
ตัวแรกของแม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกตัวที่สองครับ
ตัวที่สองของแม่ตัวนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ เพราะตัวแรกอยู่กับเจ้าของเดิมเขาครับ
เป็นพ่อทับใช่ไหมครับตัวนี้
ครับผม
เป็นลูกของพ่อไหนครับพี่ตัวนี้ครับ
ตัวนี้จะเป็นเลือดกลมครับ
อ๋อ เป็นลูกกลมใช่ไหมครับ
ครับผม ไม่เอา
นี่นะครับ ตัวนี้เลยเป็นพ่อทับอยู่นะครับ
ครับเลือดกลม
ตอนนี้
ครับ
รับผสมอยู่ใช่ไหมครับพี่ช่วงนี้
ครับผมผสมทุกวันครับเช้าเย็น
ผสมทุกวันใช่ไหมครับ
ครับบางทีก็บางวันก็สามสามแม่ก็มี
ค่าผสมค่าบริการอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ค่าผสมผมจะคิดเอ่อหนึ่งพันครับ
หนึ่งพันบาทนะครับ
ต่อหนึ่งครั้งครับ แต่อยู่ที่ระยะทางถ้าเกิด ไกลก็จะมีค่าน้ำมันเพิ่มนิดนึงครับ
ครับ ถึงตันไหมครับพี่ตัวนี้
น่าจะตันตันหน่อยๆแล้วครับ
เคยชั่งดูแล้วใช่ไหมครับ
ครับเคยชั่งดูตั้งแต่สงกรานต์ปีที่แล้วเขาเก้าร้อยกว่ากิโล แต่ตอนนี้เขา โตขึ้นเยอะครับ
อืม นะครับ ใหญ่จริงครับตัวนี้ อายุกี่ปีแล้วนะครับพี่
ตอนนี้สามปีหนึ่งเดือนครับ
อายุสามปีหนึ่งเดือนนะครับ
ครับผม
ดูกระดูกโครงสร้างครับ กระดูกโครงสร้างหน้าตา
เป็นลูกของแม่เมื่อกี้นะ ตัวที่สอง
เป็นลูกของแม่ตัวขาวนะครับ ที่หนุ่มหน้ามนพามา ดูนะครับ ดูท้ายครับ ชื่ออะไรครับพี่ตัวนี้
เจ้าบัวขาว
อ่า ชื่อบัวขาวใช่ไหมครับ
ครับ
สูงใหญ่ น่าจะอยู่ประมาณตันกว่าเลยครับ ตอนนี้
ตอนสงสงกรานต์ปีที่แล้วเนี่ยผมชั่งดูเขาเก้าร้อยหกสิบโล
สงกรานต์เมื่อปีก่อนใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
ช่างดูเก้าร้อยหกสิบโลใช่ไหมครับ
ใช่ครับตอนนั้นเขายังไม่ค่อยเต็มหนุ่มเท่าไหร่
ตอนนี้ก็น่าจะประมาณตัน ครับ ให้ดูหน้าตา เลือดอยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่ตัวนี้คิดว่า
ตัวนี้เลยครับเพราะว่าน่าจะอยู่ประมาณ น่าจะประมาณเจ็ดสิบมั้ง
ถ้าอยู่ประมาณเจ็ดสิบห้านะพี่นะครับ
ครับเจ็ดสิบห้า
อันนี้เป็นพ่อทับนะครับ เป็นลูกผสมเลือดน่าจะอยู่ประมาณเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ทับได้ครับตัวนี้ แล้วให้ลูกสวยด้วย หนุ่มหน้ามนเคยไปเห็นมาแล้วครับ ตัวนี้
แต่แต่ลูกเขาจะเป็นเป็นเครื่องชมพูหมดเลยนะครับถ้าผสมกับแม่เล่
ครับ
แม่เล่ธรรมดาก็จริงแต่ว่าลูกออกมานี่จะเป็นเครื่องชมพูเลย
จ่ายลูกดีนะพี่ตัวนี้ คลิปนี้ก็พอได้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆหรือว่าเกษตรกรมือใหม่นะครับ ได้ไป เลือกซื้อแม่พันธุ์นะครับ ก็ อาจจะได้พอเป็นแนวทางใน วิธีการสังเกตหรือว่าเลือกซื้อนะครับ
ถ่ายรูปสวยๆเก่งกันหน่อย
คลิปนี้ก็ฝาก กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มหน้ามนคนสะเรนด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับอ่ะพี่บุญรอดลาก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น